สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูฟางค่ะ
คุณครูอ้อมค่ะในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ
ในกิจกรรม เสริมประสบการณ์ค่ะ
เย้เด็กๆคะตอนนี้นะคะเด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ
โอ้เอ๊ะคุณครูฟางแอบเห็นวัดค่ะ คุณครูอ้อม
คุณครูอ้อมเห็นชาวนาค่ะ
ว้าว และคุณครูฟางเห็นนี่ด้วยค่ะธงชาติไทยค่ะ มีทั้งหมด3สีด้วยกันค่ะ
นี่คุณครูอ้อมเห็นแล้วค่ะคุณครูอ้อมเห็นในหลวงรัชกาลที่9ค่ะ
โอ้เอ๊ะคุณครูอ้อมคะจากที่ดูทั้งหมดแล้วเนี่ยในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรเหรอคะ
หน่วยเรื่องพ่อที่รักค่ะ
ว้าว
ซึ่งก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับหน่วยพ่อที่รักนะคะคุณครูอ้อมก็มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟังกันนั่นเองค่ะเด็กๆพร้อมที่จะฟังกันแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
สือนิทาน หนูเกิดในรัชกาลที่ 9 คำสอนของพ่อ
ลูกรู้ไหมจ๊ะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมอบคำสอนดีๆให้แก่พวกเรามากมาย พระองค์ทรงใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ หากทรงอยากรู้เรื่องใดแล้ว จะทรงศึกษาและฝึกฝนจนชำนาญ และพระองค์ยังทรงยึดมั่นในความซื่อสัตย์ เมื่อครั้งที่ทรงแข่งขันเรือใบ และอ้อมเรือผิดทุ่นลอยน้ำ แม้จะไม่มีคนเห็นแต่ก็ทรงถอนตัวออกจากการแข่งขันทันที ลูกๆจ๋า พระองค์ยังทรงปลูกฝังให้พวกเรามีความเพียรพยายาม ผ่านพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนก และพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ยอดกตัญญู เมื่อครั้งที่สมเด็จย่าทรงพระประชวร พระองค์ก็จะทรงดูแลสมเด็จย่าด้วยพระองค์เองอีกด้วยจ้ะ
โอ้โห สิ่งที่ท่านทรงยึดถือและทรงปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้พวกเรามีมากมายเลยค่ะ หนูจะเป็นเด็กดีและปฏิบัติตามคำสอนของท่านค่ะ
ผมจะน้อมนำคำสอนของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ไปเป็นแบบอย่างครับ
เมื่อกี้นะคะเด็กๆนะคะได้ฟังนิทานกันจบแล้วนะคะในนิทานของครูอ้อมมีชื่อเรื่องว่าอะไรเหรอคะคุณครูฟัง
หนูเกิดในรัชกาลที่ 9 ค่ะ ตอนคำสอนพ่อค่ะ
และในนิทานของครูอ้อมนะคะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างคะ
พูดหลายเรื่องเลยค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความซื่อสัตย์ ความเพียรพยายาม และอะไรอีกนะคะคุณครูอ้อม
ความกตัญญูค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เด็กๆสามารถนำคำสอนของพ่อหลวงนะคะในหลวงรัชกาลที่9นะคะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเด็กๆได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ หรือว่าในเดือนธันวาคมนี้เนี่ย จะมีวันสำคัญอยู่1วันค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับหน่วยวันพ่อที่รักของเรานั่นก็คือวันพ่อแห่งชาติค่ะ ซึ่งวันพ่อแห่งชาตินะคะจะมีความสำคัญอย่างไรและเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 อย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
วันพ่อแห่งชาตินะคะ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่ 9 กันเลยค่ะ
ค่ะซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะทรงมีพระนามหรือว่าชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะหรือเราจะเรียกว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ
วันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ตรงกับวันที่ 5 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2470 ค่ะ
ค่ะแล้วสีประจำพระองค์นะคะก็คือสีเหลืองนั่นเองค่ะคุณครูอ้อม
และนี่นะคะคือปฏิทินของเดือนธันวาคมค่ะ พุทธศักราช 2564 ค่ะ
ค่ะ แล้วเด็กๆจะรู้ได้อย่างไรคะว่านี่คือปฏิทินเดือนธันวาคมให้เด็กๆดูตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะข้างบนนี้นะคะจะมีชื่อเดือนเขียนไว้ค่ะซึ่งชื่อเดือนตรงนี้นะคะเขียนว่าธันวาคมปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันพ่อแห่งชาตินะคะ ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2564 จะตรงกับวันอะไรค่ะ
เด็กๆช่วยดูสิคะวันที่ 5 ค่ะเลข 5 อยู่ตรงไหนเหรอคะ
นี่คะ
ใช่แล้วค่ะอยู่ข้างๆคุณครูอ้อมนั่นเองค่ะซึ่งในปีนี้นะคะวันที่ 5 ธันวาคมนะคะตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ
ซึ่งวันที่ 5 ธันวานะคะ เป็นวันพ่อแห่งชาตินะคะ เป็นวันที่ให้ลูกๆหลานๆนะคะ ได้ตอบแทนพระคุณของพ่อด้วยความกตัญญูนั่นเองค่ะ
ค่ะแล้ววันพ่อแห่งชาตินะคะก็ยังมีดอกไม้ประจำวันพ่อคือดอกอะไรคะคุณครูอ้อม
ดอกพุทธรักษาค่ะ
ค่ะและในวันที่ 5 ธันวาคมนะคะนอกจากจะเป็นวันพ่อค่ะคุณครูอ้อมยังมีวันสำคัญในวันนี้อีกคุณครูอ้อมรู้ไหมคะว่าคืออะไร
เอ๊ะคุณครูอ้อมยังไม่รู้เลยค่ะ
และเด็กๆล่ะคะรู้ไหมคะ ถ้ายังไม่รู้นะคะคุณครูฟางจะบอกให้ฟังค่ะวันที่ 5 ธันวาคมนะคะยังถือเป็นวันชาติไทยด้วยค่ะเป็นวันเฉลิมฉลองของชาติไทยนั่นเองค่ะนะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะคุณครูอ้อมนอกจากจะเป็นวันพ่อแห่งชาติเป็นวันชาติไทยนะคะยังถือเป็นวันดินโลกด้วยค่ะซึ่งวันดินโลกนะคะจัดขึ้นเพื่อยกย่องนะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะว่าเป็นผู้ที่มีพระอัจฉริยภาพและก็พระวิริยะอุตสาหะในการค้นคว้าและบริหารจัดการดินนั่นเองค่ะซึ่งทำให้เกษตรกรนะคะได้มีการทำเกษตรกรเพื่อทำมาหากินนั่นเองค่ะ
โอ้โห วันที่ 5 ธันวานะคะ มีวันสำคัญหลายๆอย่างหลายๆวันเลยนะคะ
ใช่ค่ะและนอกจากนี้นะคะ คุณครูอ้อมคุณครูฟางนะคะยังจะมีกิจกรรมที่ปฏิบัติในวันพ่อมาให้เด็กๆได้เรียนรู้อีกด้วยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ากิจกรรมที่เราปฏิบัติกันในวันพ่อเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
ไปดูเลยค่ะ
1นะคะทำบุญตักบาตรนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะเราก็จะมีการทำบุญตักบาตรนะคะ ร่วมกับคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวนะคะในวันนี้เนาะ
ค่ะ2นะคะเป็นกิจกรรมลงนามถวายพระพรนะคะตามหน่วยงานต่างๆนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะและ3ค่ะเป็นกิจกรรมจุดเทียนถวายพรพระพรชัยมงคลค่ะ
4นะคะเป็นกิจกรรมจิตอาสานั่นเองค่ะเด็กๆอาจจะไปทำความดีต่างๆนะคะเช่นปลูกต้นไม้ทำความสะอาด สถานที่ต่างๆก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะร่วมกันเก็บขยะอย่างนี้ใช่ไหมคะโอ้เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะและนี่ก็คือกิจกรรมที่ปฏิบัติในวันพ่อแห่งชาตินั่นเองค่ะ แต่ในวันนี้ค่ะ ยังไม่หมดกิจกรรมสนุกๆที่ให้มาเด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ
ยังมีอะไรอีกนะคะคุณครูฟาง
ยังมีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นไปด้วยกันค่ะเดี๋ยวไปดูเกมกันเลยดีไหมคะคุณครูอ้อม
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ นี่ค่ะและนี่ก็คือเกมของเราค่ะก็คือเกม
ถอดรหัสภาพนั่นเองค่ะ
เด็กๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ คุณครูอ้อมค่ะข้างบนค่ะจะมีภาพค่ะแล้วก็รหัสอยู่ข้างล่างค่ะภาพแรกแว่นค่ะรหัสอะไรคะ
แทนตัวอักษรตัว T ค่ะ
ภาพที่2ค่ะเป็นวิทยุสื่อสารค่ะ
แทนตัวอักษรตัว G ค่ะ
แล้วก็เป็นภาพที่3ภาพคุณพ่อค่ะ
แทนตัวอักษรตัว F ค่ะ
ภาพที่4เป็นภาพกล้องค่ะ
แทนตัวอักษรตัว R ค่ะ
และภาพที่5ค่ะเป็นดินสอค่ะ
แทนตัวอักษรตัว A ค่ะ
ภาพที่6ค่ะเป็นรถค่ะ
แทนตัวอักษรตัว H ค่ะ
ภาพที่7ค่ะเป็นรูปของเด็กหรือว่าลูกค่ะ
แทนตัวอักษรตัว D ค่ะ
และภาพสุดท้ายภาพที่8ค่ะเป็นรูปแผนที่ค่ะ
แทนตัวอักษรตัว E ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูนะคะจะมี ตรงนี้เลยค่ะนี่คือภาพนะคะให้เด็กๆช่วยกันถอดรหัสค่ะ
เด็กๆพร้อมที่จะไปถอดรหัสกับคุณครูอ้อมและคุณครูฟางหรือยังคะ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
พร้อมแล้ว
ภาพแรกภาพอะไรคะคุณครูอ้อม
ภาพพ่อนั่นเองค่ะ
เด็กๆดูสิคะว่าภาพพ่อรหัสภาพของเราคืออะไรคะ
ตัวอะไรนะเด็กเห็นหรือยังคะ
นั่นก็คือตัว F นั่นเองค่ะ นะคะตรงนี้เลยนะคะก็เอาตัว F ลงมาเลยค่ะในช่องต่อไปค่ะภาพอะไรคะ
ดินสอค่ะ
ภาพดินสอค่ะรหัสภาพคือตัว A ถูกต้องค่ะ เด็กๆลากลงมาเลย เก่งมากค่ะ ภาพต่อไปภาพอะไรคะ
ภาพแว่นตาค่ะ
ภาพแว่นตารหัสคืออะไรคะเด็กๆ
ดูเลยคะ ตัวทีค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ตัวต่อไปเป็นภาพรถค่ะคุณครูอ้อม ภาพรถเด็กๆหารหัสอะไรคะ
ตัว H ค่ะ
เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปค่ะเป็นรูปแผนที่ค่ะ เด็กๆคะรหัสภาพอะไรคะ
ตัว E ค่ะ
ว้าวเก่งมากเลยค่ะ และสุดท้ายค่ะภาพกล้องค่ะคุณครูอ้อม เด็กๆคะ รหัสอะไรคะ
ตัว R นั่นเองค่ะ
ว้าวเก่งมากค่ะ ทีนี้เด็กๆก็ได้ถอดรหัสภาพเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ คุณครูอ้อมค่ะ เมื่อเราถอดรหัสมาแล้วค่ะ ได้เป็นคำว่าอะไรคะ
Father
father นะคะ ซึ่งแปลว่า
พ่อนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ มีตัวอะไรบ้างคะเด็กๆมาดูช่วยกันดูนะคะ มีตัว
F ค่ะ
F ตัว A
A ตัว T
ตัว T ตัว H ตัว E และสุดท้ายค่ะ
ตัว R ค่ะ
ซึ่งอ่านว่า father นะคะ แปลว่า
พ่อนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
และวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันพ่อแห่งชาตินะคะ และก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัตินะคะของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ และเด็กๆนะคะก็ยังได้รู้ว่าวันที่ 5 ธันวาคมนะคะ นอกเหนือจากจะเป็นวันพ่อแห่งชาติแล้วนะคะ ก็ยังเป็นวันชาติไทยและก็วันดินโลกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของคุณครูฟางและคุณครูอ้อมนะคะ ก็ได้จบลงแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ในกิจกรรมต่อไปนะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวครูฟางไปช่วยคุณครูคุณป้าเขาทำนากันก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ